มาต่อกันที่ อี พี ที่ เจ็ด และ อี พี ที่ แปด จองวอนบอกเชฟมินทั้งน้ำตาว่าฉันแค่อยากให้แม่เห็นว่าฉันมีความสุขกว่าแม่แล้ววันนี้คุณก็ทำให้ฝันของฉันเป็นจริงพูดยังไม่ทันจบเชฟมินก็โน้มตัวไปกอดจองวอนในขณะเดียวกันพระเอกก็บังเอิญมาเจอช็อตนี้พอดีถึงแม้ในใจเขาอยากจะเดินเข้าไปดึงจองวอนออกมาแค่ไหนแต่พอเห็นการกระทำของเชฟมินที่มีต่อจองวอนแล้วพระเอกก็ทำได้เพียงเดินจากไปอย่างเงียบๆพอจองวอนกลับมาถึงบ้านพระเอกก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจองวอนเล่าให้พระเอกฟังว่าวันนี้แม่ไปหาฉันที่ร้านอาหารตอนที่แม่ยื่นเงินให้ฉันฉันรู้สึกโกรธมากแต่ในขณะเดียวกันฉันก็นึกถึงคำพูดของนายนายเคยบอกว่าการเอาชนะแม่ที่ดีที่สุดคือการแก้แค้นฉันเลยพูดประชดแม่ไปว่าทั้งร้านอาหารและตึกแถวๆนั้นกำลังจะกลายเป็นของฉันเพราะฉันกำลังจะแต่งงานกับเชฟมินเจ้าของร้านอาหารนั่นจองวอนบอกว่าทีแรกแม่เหมือนจะไม่ค่อยเชื่อเธอเท่าไหร่แต่พอเชฟมินเดินมายืนยันแม่ก็หน้าเหวอไปเลยวินาทีนั้นฉันแค่อยากเอาชนะแม่เฉยๆฉันไม่ได้รู้สึกหรือคิดแบบนั้นกับเชฟมินจริงๆพระเอกถามกลับไปว่าแล้วทำไมเชฟมินถึงเลือกที่จะช่วยเธอล่ะซึ่งข้อนี้จองวอนเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเขาคงบังเอิญได้ยินที่ฉันคุยกับแม่ละมั้งแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็อยากขอบคุณเขานะที่เข้ามาช่วยฉันไว้ได้ทันตัดมาตอนดึกๆในขณะที่พระเอกกำลังนั่งครุ่นคิดเรื่องการตายของตัวเองจองวอนก็ถามเขาว่านอนไม่หลับหรอพระเอกนึกอะไรบางอย่างออกเลยถามจองวอนว่าเห็นว่าคืนวันที่ฉันตายเธออยู่ที่บ้านของฉันด้วยตอนนั้นน้องๆของฉันทุกคนอยู่ที่บ้านหมดเลยใช่ไหมจองวอนบอกว่าอยู่ทุกคนยกเว้นยองจุนพอพระเอกได้ยินคำตอบเขาก็รู้สึกแปลกใจตอนนั้นเธอให้การกับตำรวจว่าน้องๆอยู่ที่บ้านหมดเลยไม่ใช่หรอจองวอนก็บอกว่าเธอไม่ได้พูดแบบนั้นฉันบอกตำรวจว่าทุกคนอยู่ที่บ้านยกเว้นยองจุนคนเดียวยิ่งพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ่งรู้สึกสับสนหวังว่ายองจุนคงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะเช้าวันต่อมาในระหว่างที่จองวอนมารอรถบัสเธอก็ถามพระเอกว่าวันนี้จะไปไหนพระเอกบอกว่าเขาจะไปเยี่ยมแทฮุนที่ห้างฉันอยากรู้ว่าชีวิตการทำงานของเพื่อนแต่ละคนเป็นยังไงน่ะในขณะที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันพวกชะนีน้อยทั้งหลายก็มารุมขอเบอร์พระเอกพระเอกปฏิเสธไปว่าไม่มีโทรศัพท์แต่พวกชะนีน้อยก็ยังตามตื้อเขาไม่เลิกจองวอนถามพวกนักเรียนหญิงว่ามาทำอะไรกันตรงนี้พวกเด็กนักเรียนก็ฟาดกลับไปว่าแล้วป้าเป็นใครมายุ่งอะไรด้วยล่ะพอจองวอนโดนเรียกป้าเธอก็ถึงกับหน้าชาเลยทีเดียวป้าบ้านพวกเธอสีสวยขนาดนี้ตั้งแต่เกิดมายังไม่มีใครเรียกฉันว่าป้าเลยนะพูดยังไม่ทันขาดคำน้องฟันหลอก็เดินมาทักจองวอนว่าป้าครับบัตรประชาชนป้าหล่นครับจองวอนของเราก็หน้าแหกไปอีกรอบไอ้พวกเด็กเวรทั้งหลายฝากไว้ก่อนเถอะพอบ่นเสร็จเธอก็รีบหนีขึ้นรถไปพระเอกพยายามหยอกล้อเพื่อให้จองวอนรู้สึกดีขึ้นแต่ดูเหมือนว่าเธอจะงอนยิ่งกว่าเดิมพระเอกก็งงว่าทำไมเธอถึงไม่หายงอนสักทีจนกระทั่งเขาหันหลังกลับไปดูก็เจอพวกชะนีน้อยเด็กๆพวกนั้นก็ตามติดพระเอกอย่างกับเจ้ากรรมนายเวรยังไงอย่างนั้นถึงว่าแหละจองวอนไม่หายงอนสักทีหลังจากที่พระเอกส่งจองวอนไปทำงานเสร็จเขาก็แวะไปหาแทฮุนที่ห้างแทฮุนบอกว่าเขาอยากให้พระเอกเจอกับใครคนหนึ่งซึ่งพระเอกก็สงสัยว่าคนคนนั้นคือใครแทฮุนยิ้มก่อนจะตอบกลับไปน้องรองน้องสาวของนายไงหลังจากเธอเรียนจบเธอก็มาทำงานในห้างของฉันพระเอกดีใจมากที่รู้ว่าน้องรองทำงานอยู่ที่นี่น้องรองของฉันเติบโตมาเป็นอย่างดีเลยนะเนี่ยพูดยังไม่ทันจะขาดคำจู่ๆมนุษย์ป้าคนหนึ่งก็ลากน้องรองมาจิกหัวด่าแกกล้าดียังไงมายุ่งกับสามีของฉันน้องรองก็บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ ฉันก็ถูกหลอกเหมือนกันฉันไม่รู้ว่าเขามีภรรยาและแต่งงานแล้วพอพูดจบเธอก็เป็นลมหมดสติไปพอแทฮุนเห็นน้องรองเป็นลมเขาก็รีบเข้าไปช่วยเธอพระเอกโกรธตัวเองไม่น้อยที่ไม่สามารถช่วยอะไรน้องได้เลยตัดมาที่ห้องพักฟื้นพอน้องรองตื่นขึ้นมาเห็นพระเอกเธอก็นึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในความฝันน้องรองพูดตัดพ้อว่าถ้าพี่ยังมีชีวิตฉันคงมีคนคอยให้คำปรึกษาแล้วเป็นเพราะฉันโง่เองแหละถึงได้โดนผู้ชายหลอกใช้แบบนี้พระเอกทำได้เพียงนิ่งเงียบเขาอยากจะปลอบใจน้องแทบตายแต่ก็ไม่กล้าพอน้องรองถามพระเอกด้วยความสงสัยพี่มาหาฉันในฝันแบบนี้เป็นเพราะฉันทำตัวไม่ดีใช่ไหมพระเอกก็บอกว่าไม่ใช่พี่แค่อยากเจอน้องสาวเฉยๆน้องรองยิ้มให้พระเอกไปหนึ่งทีจากนั้นเธอก็เอนตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้าพระเอกแทบใจสลายที่เห็นน้องต้องเจ็บปวดเพราะผู้ชายเจ้าเล่ห์แบบนั้นเพื่อที่จะล้างแค้นให้น้องรองพระเอกเลยตัดสินใจมาหาผู้ชายคนนั้นที่ร้านคาเฟ่พอไปถึงพระเอกก็เปิดฉากถามว่าคุณรู้จักยองอินใช่ไหมไปขอโทษเธอและชดใช้ในสิ่งที่คุณทำกับเธอซะชายเจ้าเล่ห์ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะชอบใจทำไมฉันต้องขอโทษยายนั่นด้วยฉันบังคับให้เธอมาคบกับฉันหรอเธออยากโง่ให้เงินฉันเองนี่ถ้าอยากได้เงินคืนก็ไปฟ้องเอาสิพระเอกเตือนชายเจ้าเล่ห์อีกครั้งว่าไปขอโทษเธอซะก่อนที่ผมจะหัวร้อนพระเอกพูดดีๆก็แล้วเตือนยังไงก็แล้วแต่ชายเจ้าเล่ห์คนนั้นก็ดูเหมือนจะไม่เกรงกลัวด้วยความที่พระเอกโมโหเขาพยายามใช้พลังวิเศษจัดการผู้ชายคนนั้นแต่โชคดีที่ลุงเบิ้มมาห้ามไว้ได้ทันลุงเบิ้มลากพระเอกออกมาข้างนอกพร้อมกับเทศนาเข้าไปหนึ่งชุดฉันบอกแล้วไงว่าอย่าใช้พลังมั่วซั่วพระเอกโวยวายว่าทำไมต้องมายุ่งกับเขาด้วยผมปล่อยไอ้บ้านั่นไปไม่ได้หรอกมันทำร้ายจิตใจน้องสาวผมผมว่าลุงก็เคยมีครอบครัวลุงน่าจะเข้าใจผมสิพอลุงเบิ้มได้ยินคำว่าครอบครัวเขาก็ปล่อยพระเอกทันทีที่ผ่านมาลุงเบิ้มเข้าใจว่าพระเอกใช้พลังทำร้ายคนไปทั่วลุงเลยพยายามห้ามพระเอกไว้แต่พอรู้ว่าพระเอกใช้พลังเพื่อช่วยคนในครอบครัวลุงเบิ้มก็สนับสนุนเต็มที่อีกทั้งลุงยังมาช่วยพระเอกจัดการชายเจ้าเล่ห์นั่นอีกพอเข้ามาในร้านลุงเบิ้มก็ไล่เด็กๆออกไปชายเจ้าเล่ห์เดินมาถามลุงเบิ้มว่าทำบ้าอะไรคุณเป็นใครถึงกล้ามาทำแบบนี้กับผมลุงเบิ้มปั่นประสาทไปว่าฉันคือพ่อของยองอินผู้หญิงที่แกไปหลอกใช้ไงพอพูดจบพระเอกกับลุงเบิ้มก็พากันหยุมหัวชายเจ้าเล่ห์พอชายเจ้าเล่ห์โดนจัดการก็กลัวจนเยี่ยวแตกใส่กางเกงหลังจากจัดการชายเจ้าเล่ห์เสร็จพระเอกก็ตามลุงเบิ้มไปที่โรงพยาบาลแทซานพระเอกถามลุงเบิ้มว่าทำไมผมได้ยินเสียงคนคุยกันชัดเจนทั้งๆที่พวกเขาอยู่ไกลลุงเบิ้มบอกว่าเป็นเพราะสัมผัสทั้งห้านอกจากเราจะมีพลังวิเศษแล้วเรายังสามารถได้กลิ่นได้ยินและอื่นๆอีกมากมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของเราด้วยพระเอกถามลุงเบิ้มต่อว่าลุงมาที่โรงพยาบาลทำไมครับลุงเบิ้มนิ่งไปสักพักก่อนจะตอบฉันมาเยี่ยมลูกชายของฉันพอว่าแล้วลุงเบิ้มก็พาพระเอกไปหาลูกของเขาพระเอกรู้สึกแปลกใจมากที่ลูกของลุงเบิ้มแก่แล้วลุงเบิ้มเล่าให้พระเอกฟังว่าฉันตายตอนที่เขาอายุเท่าๆกับนายฉันเพิ่งกลับมาที่นี่ช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาฉันใช้เวลาอยู่ สองถึงสาม เดือนในการตามหาเขาพอมาเจอเขาก็อยู่ในสภาพนี้แล้วตัดมาที่ร้านอาหารอินเตอร์ในขณะที่จองวอนกำลังทำความสะอาดห้องครัวผู้ช่วยรุ่นน้องก็วิ่งมาบอกเธอว่าเชฟมินบอกให้พี่ไปพบเขาด่วนเห็นว่าเขาจะให้พี่ไปซื้อผักกับผลไม้พอจองวอนได้ยินแบบนั้นก็รีบไปหาเชฟมินทันทีจองวอนขอโทษเชฟมินกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานแต่เชฟไม่อยากให้เธอรู้สึกแย่เลยพูดตัดบทไปว่าคุณพร้อมที่จะไปซื้อของกับผมแล้วสินะพอว่าแล้วทั้งคู่ก็ตรงไปที่ตลาดสดในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเลือกซื้อผักจู่ๆรถเข็นผักก็พุ่งมาหาพวกเขาเชฟมินก็โดนฟักทองทุบหัวไปหนึ่งกรูจองวอนถามเชฟว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเชฟมินยิ้มหวานก่อนจะบอกว่าไม่เป็นอะไร ในขณะเดียวกันเสียงโทรศัพท์ใครบางคนก็ดังขึ้นเชฟมินรีบรับสายและถามว่าใครโทรมาพอจองวอนเห็นแบบนั้นก็หน้าเหวอโดยอัตโนมัติเพราะสิ่งที่เชฟมินถืออยู่มันไม่ใช่โทรศัพท์แต่มันเป็นมันหวานจองวอนแอบคิดในใจว่าไม่ปกติแล้วล่ะพูดยังไม่ทันขาดคำเชฟมินก็เป็นลมไปอีกรอบจองวอนเห็นสีท่าจะไม่ดีเลยรีบพาเขาไปโรงพยาบาลพอเชฟมินฟื้นตัวแล้วเขาก็ถามจองวอนว่าเอามันหวานมาทำอะไรจองวอนเลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟังพอคุณโดนฟักทองทุบหัวคุณก็เห็นมันหวานเป็นโทรศัพท์เชฟมินอ้างว่าเขาแค่เล่นมุกเฉยๆจริงๆผมรู้แล้วแหละผมแค่หยอกไปงั้นพอได้ยินคำตอบจองวอนก็ทำได้เพียงยิ้มแห้งเวลาต่อมาในขณะที่จองวอนเดินมาเอาน้ำให้เชฟมินเธอก็สังเกตว่าบ้านนี้เงียบผิดปกติเชฟมินเล่าให้เธอฟังว่าแม่ของผมตายไปนานแล้วส่วนพ่อก็หนีไปแต่งงานใหม่ตอนนี้พ่อมีลูกชายอีกคนอายุพอๆกับผมในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันยายบาร์บี้ก็วิดีโอคอลมาหาจองวอนยายบาร์บี้ถามจองวอนว่าตอนนี้เธออยู่ไหนจองวอนก็บอกไปตรงๆว่าอยู่บ้านเชฟมินยายบาร์บี้ได้ทีก็แซวเพื่อนสุดพลังแหมเดี๋ยวนี้ไปบ้านเขาเลยเหรอจ๊ะผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงนะจองวอนรีบแก้ตัวว่าไม่ใช่อย่างที่คิดตอนไปซื้อของที่ตลาดเชฟมินเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยคุณหมอบอกว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดคืนนี้ฉันเลยต้องอยู่ดูแลเขาสักพักพระเอกก็โผล่มาหน้ากล้องทำไมเธอถึงไม่กลับบ้านกลับช่องจองวอนไปอยู่อะไรบ้านเขาเมื่อพระเอกเห็นว่าจองวอนไม่ยอมกลับบ้านเขาเลยไปหาเธอถึงที่บ้านเชฟมินพอไปถึงเขาก็ไล่ให้จองวอนกลับบ้านแต่จองวอนก็ดื้อรั้นไม่ยอมกลับง่ายๆพระเอกเลยจัดการเทศนาเธอไปหนึ่งชุดเธอเป็นผู้หญิงจะมานอนค้างบ้านผู้ชายแบบนี้ได้ยังไงไม่ต้องห่วงหรอกคืนนี้ฉันจะดูแลเชฟมินเธอเองเชฟมินก็เห็นด้วยกับสิ่งที่พระเอกพูดการที่ผู้หญิงมานอนค้างบ้านผู้ชายแบบนี้มันไม่เหมาะคุณกลับบ้านไปพักผ่อนเถอะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นจองวอนเลยยอมกลับบ้านแต่โดยดีตัดมาที่บ้านของจองวอนในขณะที่ยายบาร์บี้กำลังอาบน้ำพี่บังก็แวะมาหาพระเอกที่บ้านยายบาร์บี้นึกว่าจองวอนกลับมาแล้วเลยเดินออกมาดูแต่พอออกมาเธอกลับเจอพี่บังแทนพอยายบาร์บี้เห็นพี่บังเธอก็กรีดลั่นบ้านจังหวะนั้นผ้าขนหนูที่ใส่อยู่ก็หลุดเต็มอายะพี่บังของเรานี่ถึงกับตาค้างเลยทีเดียวด้วยความอับอายยายบาร์บี้เลยขออยู่ห่างจากพี่บังสักพักพี่บังก็งงว่าเรื่องแค่นี้ถึงขั้นต้องห่างกันเลยเหรอแวะขนจิมมี่แล้วผิดกฎหมายยังไงยายบาร์บี้หันไปตบหน้าพี่บังดังแปะไอ้บ้านี่น่าเย็บปากจริงๆทางด้านของพระเอกในระหว่างที่เขากำลังพูดคุยกับเชฟมินเขาก็เหลือบไปเห็นกรอบรูปนอนคว่ำหน้าแปลกๆพระเอกเห็นว่ามันดูไม่ค่อยเรียบร้อยเขาเลยลุกไปจัดกรอบรูปให้ใหม่ในขณะเดียวกันเขาก็เหลือบไปเห็นรูปหมาที่จองวอนวาดบนกรอบรูปพระเอกถามเชฟมินว่าเอารูปวาดนี้มาจากไหนคุณขโมยของจองวอนมาเหรอหรือเธอให้มาเชฟมินก็บอกว่าไม่ใช่ทั้งสองอย่างเมื่อสามปีก่อนผมกำลังคุยเรื่องการทำสัญญาซื้อร้านอาหารบนรถจู่ๆจองวอนก็ขึ้นมาบนรถผมตอนนั้นเธอเมามากแล้วแหละเธอบอกให้ผมไปส่งที่บ้านและผมก็ไปส่งเธอตามที่บอกก่อนลงจากรถเธอยื่นเงินกับรูปวาดนี่มาให้ผมผมเห็นว่ามันน่ารักดีเลยเก็บเอาไว้เชฟมินพูดต่อว่านั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเจอจองวอนผมเชื่อว่าการที่ผมได้มาเจอเธอมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญผมคิดว่าสักวันผมจะได้เจอเธออีกครั้งและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอวันถัดมาจองวอนก็มาสมัครงานที่ร้านอาหารของผมเชฟมินบอกว่าเขาไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้กับจองวอนยังไงก็เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับด้วยนะน้องแฮซองพระเอกรู้ได้ในทันทีว่าเชฟมินคิดยังไงกับจองวอนแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่สนใจพระเอกยังจำวันที่เขาเจอจองวอนครั้งแรกได้เป็นอย่างดีถึงแม้ตอนนั้นเขากับจองวอนจะยังเด็กก็ตามหลังจากที่จองวอนย้ายไปอยู่โซลนานหลายปีจู่ๆเธอก็ปรากฏตัวที่โรงเรียนชองโฮอีกครั้งซึ่งตอนนั้นพระเอกก็อยู่ม ห้าแล้วแต่ต่อให้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนพระเอกก็ยังจดจำผู้หญิงที่เป็นรักแรกได้อยู่เสมอเช้าวันรุ่งขึ้นพอพระเอกลงจากรถบัสมาจองวอนก็ตะโกนบอกเขาว่าน้องสามถูกตำรวจจับตัวไป พอพระเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบไปที่สถานีตำรวจทันที ทางด้านของน้องสามเขาบอกพี่บังว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด พี่ปล่อยผมไปเถอะผมมีธุระต้องไปจัดการ ไม่นานพระเอกกับจองวอนก็มาถึงสถานีตำรวจ พี่บังบอกพระเอกว่า เวลาเจอผู้เสียหายให้นายยอมยอมไปตามนั้นนะทำยังไงก็ได้ให้เขายอมรับเงินค่าชดเชยจากเรา พอว่าแล้วพี่บังก็พาทั้งคู่ไปหาผู้เสียหาย ผู้เสียหายก็โวยวายจะเอาน้องสามเข้าคุกให้ได้ แต่พอจองวอนยื่นเงินให้ก็เงียบกริบโดยอัตโนมัติ น้องสามบอกพระเอกว่าเขาไม่ได้ทำผิด ผมถูกพวกนั้นใส่ร้าย ถ้าพี่ไม่เชื่อก็ไปดูกล้องวงจรปิดสิ สักพักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินมาบอกทั้งคู่ว่า ตรงบริเวณที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดนะ ในขณะเดียวกันพี่บังก็นึกขึ้นได้ว่ายังมีกล้องหน้ารถของผู้เสียหายอีก พี่บังเดินไปหาผู้เสียหายพร้อมกับบอกว่า ผมขอเช็คดูวิดีโอหน้ารถหน่อยนะครับ พอผู้เสียหายได้ยินแบบนั้นก็พากันเลิ่กลั่ก ในระหว่างที่พวกเขาซุบซิบกัน พระเอกก็ได้ยินในสิ่งที่พวกเขาพูด พระเอกจับใจความได้ว่า เอส ดี card กล้องหน้ารถถูกซ่อนไว้ใต้พรมวางเท้า เมื่อพระเอกได้ยินคำตอบก็รีบวิ่งไปบอกพี่บัง พอพี่บังมาดูที่รถอีกรอบก็เจอ เอส ดี card จริงๆ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ผู้เสียหายสองหน่อก็โดนพี่บังยำเละ เป็นไงล่ะ อยู่ดีๆไม่ชอบชอบเป็นพวกมิจฉาชีพ ไปเลยครับ welcome ฮ่องกง หลังจากที่แก๊งตบทรัพย์ถูกจัดการไป น้องสามก็ถูกปล่อยตัวออกมา พระเอกกำลังจะอ้าปากถามเขาแต่เขาก็วิ่งออกไปอย่างร้อนรน ในขณะเดียวกันท้องของจองวอนก็ร้องดังจนพระเอกตกใจ พระเอกเห็นว่าเธอยังไม่ได้กินอะไรเลยพาไปกินจอมยอน ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินข้ามถนน พวกเขาก็เหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงยืนรออะไรบางอย่าง พอถามชื่อก็บอกว่าชื่อเอลซ่า จองวอนถามเอลซ่าว่ามาทำอะไรตรงนี้ เอลซ่าบอกว่าเธอรอพ่อมารับ ทางด้านของน้องสามพี่เลี้ยงศูนย์เด็กเล็กบอกว่าลูกสาวของเขาหายตัวไป พี่เลี้ยงให้เหตุผลว่าน้องตื่นเต้นมากที่รู้ว่าวันนี้คุณจะมารับ แต่พอตกเย็นน้องก็เริ่มงอแงเพราะไม่เห็นคุณ ด้วยความที่ฉันอยากปลอบเธอเลยเดินไปเอาของเล่นมาให้ แต่พอกลับมาก็ไม่เจอเธอแล้ว ตัดมาที่ร้านอาหาร ในระหว่างที่รอพ่อของเอลซ่ามารับ พระเอกกับจองวอนก็พาน้องมาหาอะไรกินก่อน เอลซ่าถามทั้งคู่ว่าอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม เพราะกลิ่นแชมพูเหมือนกันเป๊ะเลย พอทั้งคู่ได้ยินแบบนั้นก็ช็อต feel โดยอัตโนมัติ แม้แต่แม่ค้าก็ยังเลิ่กลั่กตาม หลังจากที่ทานอะไรกันเสร็จ จองวอนกับพระเอกก็พาเอลซ่ามารอพ่อ เอลซ่าพูดตัดพ้อว่า พ่อคงไม่มารับหนูแล้วค่ะ ทันทีที่พูดจบน้องสามก็โผล่มา พอเอลซ่าเห็นน้องสามเธอก็ตะโกนเรียกเขาว่าพ่อ วินาทีนั้นจองวอนกับพระเอกถึงได้รู้ว่าเอลซ่าเป็นลูกสาวของน้องสาม เมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วน้องสามเลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระเอกฟัง หลังจากที่เอลซ่าเกิดมาได้ไม่นาน แม่ของแกก็หนีไป ผมดูแลแกไม่ได้เลยพาแกไปฝากที่ศูนย์เด็กเล็ก พระเอกนิ่งไปสักพักก่อนจะตอบกลับไป เรื่องอื่นพี่ไม่รู้หรอกนะ แต่ถ้านายทำหลานพี่ร้องไห้พี่ไม่ยกโทษให้แน่ น้องสามบอกพระเอกว่าขอบคุณนะพี่ที่ช่วยเหลือผมทุกอย่าง ผมติดค้างพี่เยอะมากจริงๆ พระเอกบอกน้องสามว่าไม่เป็นไร ติดค้างบ้าบออะไรกัน เราเป็นพี่น้องกันนะ ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วย ก่อนจะแยกย้ายกันไป พระเอกบอกน้องสามทิ้งท้ายว่า ตอนนี้พี่ติดต่อน้องๆทุกคนได้แล้วนะ ไว้วันไหนว่างๆเรามาเจอกันเถอะ เวลาต่อมา ในระหว่างที่พระเอกกับจองวอนเดินผ่านร้านอาหารร้านหนึ่ง จู่ๆพระเอกก็เจ็บหน้าอกอย่างกระทันหัน ซึ่งตอนนั้นเชฟมินกับพ่อของเขาก็เดินออกมาจากร้านอาหารนั่นพอดี พระเอกรู้สึกแปลกใจมากที่จู่ๆตัวเองเป็นแบบนี้ แต่พอเชฟมินกับพ่อของเขาจากไป อาการเจ็บหน้าอกของพระเอกก็หายไปด้วย ตอนที่อยู่กับเชฟมินเขาก็ไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้ หรือว่าพ่อของเชฟมินจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของพระเอก ก็จบไปแล้วสำหรับ อี พี ที่ เจ็ด และ อี พี ที่ แปด ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ